็จงานจำเป็นอยู่คงหมออยู่สุขศาลาช่วงนี้ก็ไปฝึกงานซึ่งเป็นช่วงที่ฝึกงานเอาเนาะมีอย่างยังทักทายสบายดีสามารถทักทายสบายดีได้ทักทายสบายดีกันเนาะรุ่นบได้พือกันเนาะจะตอนนี้ันเนี่ยเรื่องนี้ เราจะได้กับกอนสิคอเนื้อร์นี่เนี่หฮะกัได้กะบเคาะอ่ามื่อกี้กะสิมาว่าประมาณสิเนอมาแนะนยาประมาณซีห้าทักษะในการยังภาษาอังกฤษมีคนเบิ่กนอกเดี๋ยวนี้ยังไม่มีคนมาเนาะยังไม่มีคนมาจะกเถือนเนาะกับไรสดบัขาดบัขาดโอ้เราทำเพลนเพลินกีมาเชียร์มาซุ่ม มมนลืมกันแล้ววะโดนนะเนี่ยวันนี้ลงขอบม้วคลิปเนาะมันอยู่นี่กับไลฟ์คน วดวันนี้เผมจะมาแนะนําเกี่ยวกับาทักษะที่มันมีความจําเป็นในสําหรับเราใส่ย,ยังภาษาอังกฤษทักษะที่มีมเ,เรราามเนียมก็คือ reading อ่าการอ่านการอ่านของเราคือเราจะฝึกฝึกอ่านเป็นประจำเนาะอ่านทุกมือ้อทุกวันเพืเ่อใเราจดจำคำศัพท์ใหมๆ่ๆแล้วก็ซอออ่าน บางคนจะเข้าใจได้ว่ามันอาจจะเข้าบาห่วงานยังห่วงงเออกะเปิดตามคลิปตามยูทูบยูทูปคอยอานกะสอนนะครับที่อ่านอะไรอ่านอะไรมันสัดเจนมันถือกะมันมีตามออกตามแมพคอานกะสอนมีแต่หา่วหาวอะไรอาจารย์อะไรก็ฝึกไปพร้อมกันเขามาเข้าทักษะที่สองแล้ก็ที่ทักษะของการ ฟัง i s ซ e นิ่งก็คือการฟังฟังเลยเนาะฟังฟังทุกเรงฟังฟังอย่างจังเนี้ยฟังกระฟือคือเราฟังจากวิดีโอวิดีโอมันจะมียูต่านยูสสองยูสูบเราฟังเพลงเขาอะไรเพื่อเาซึมซับสำเนียงของเขาแล้วก็อันอื่นเพื่อให้เาเข้าใจเนื้อหาเอามาข้าทักษะที่สามก็คือทักษะของการเขียนอ่า เขาจะบ่มีวันชื่อเลยค้าวโบซ้อมเขียนชื่อไปแล้วก็ลืมแล้ก็ซ้อมเขียนทุกมือทุกเมือคำศัพท์นึงะอะซ้อมไปเขียนไวเขียนไปแล้วก็อาจจมืูห,มหนึ่งอะได้ประมาณหนึ่งคำศัพท์แล้วก็นหนึ่งประโยคหนึ่งบทเรื่องก็พอแล้วให้ใจชำนีน้ที่ว่าโอเคเก่งแล้ว เอาทุกษาที่สามแล้วนนเนี่นนการเขียนเอามาขอศักษาก็คือ speaking อืมอันนี้นับได้ว,ว่ามันสําคัญที่สุดได้เพราะว่า speaking นี่มันก็คือการเว้าเลยการได้เว้าถ้ามีโอกาสในยาให้แนะนําให้ไปเว้ากับคนต่างประเทศน่าจะเป็นการดีเพราะว่า่วนนี้เนาะมันก็นจะคือว่าในช่วงโควิดล็อกดาวน์เลยจำเป็น มันก็ไม่ค่อยมีคนตามประเทศก็ซ้อมมันก่อนขั้นมันดีก็คือมันมีมู่งมุ่งทิศทางประเทศก็คอห่างกันก็ดีมาก็มู่เขาว่าฟังเขาว่าก็โอเคแล้วเอามาทบทวนตันนี้คือเนาะมันนี่ก็คือมีสี่อ่ะแถบอันนี้แถมคืออันที่ห้าะความตั้งใจแน่นอนว่าเออ แต่ละคนจะมีความเก่งมัคือกันเนาะแต่ละคนเองก็เขาบางคนก็เก่งด้านนี้ด้านนั่นแต่ว่าเขาก็ตั้งใจเขายังเพียรแสีตั้งใจมันจะต้องได้แน่นอนอวันนี้ก็มีแต่เท่านั้นนะสำหรับในวันนี้ก็มีซีหาเนี่ยไหนมานำเสนอก็คือหนึ่งก็คือ reading ก็คือทักษะในการอ่าน s o n ก็คือ listening ก็คือทักษะในการฟัง s o u ก็คือ ไร i ิงก็คือทักษะในการเขียนซก็ C, คือ speaking ก็คือทักษะในการเว้าเนาะคราวันนี้เราก็คือจะมีแต่น,นั้นเพราะว่าวันนี้ก็ข้าพเจ้าก็ไปคาวเวียกเนะี่ยไปพยายามนะแล้วก็ไปลงฝึกเวียกฝึกงานอยู่ทุกสลาก็มีหลายค<ท><พ>นนะขอบควานมร่ามควปพี่น้องเนาะ,นะจะได้กับพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากชอบมูเกิลพเนี้นยนิ ก็คำนั่งช kind of ่องแน่คำนั evet, <S 2> <S 2> <S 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 ่งช่แนลเนาะสองคอยกับเรียนคำอังกฤษเรีนอังกฤษช่อแนลก็พร้อมกันเลยเนาะสวัสดีตามเลยเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีตามเลยกันไลค์กดแชร์เอาสำหรับวันนี้ก็ถือว่าจะมีแต่เท่านี้นะวังว่าคือแก่ดอารมณ์ส่งแ้าโอเคกุลลักซีอูสูซีอเน็กซ์คลิปโอเคบาย xin mời <laughs> ông lưu bên tôi mời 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 mời